ดูครับหน้าตาน่ากินขนาดเลยนะครับ แกงหยวกกล้วยใส่ไก่
อีแม่บอกว่าตำน้ำพริกบ่ไหวนะครับ เลยใช้เครื่องปั่นเอา
เราจะแกงหยวกใส่ไก่นะครับ ตอนนี้แม่ก็เอาหยวกกล้วย หั่นหยวกกล้วยนะครับ การเลือกหยวกกล้วยนี่ต้องเลือกเอาที่มันเป็นตองที่มันเป็นจ้อนะแม่เนาะ เป็นเหลมนะครับ มันจะได้อ่อนๆ
จ่ออ่อนมันออก เออใบอ่อน
แล้วก็เอาตังเก๊ามันนะครับ ถ้าเราจะเอาไปแกงพยายามเอาตังเก๊ามันบ่ดีเอาตังปลายไปแกง
เอาการอ่อนมัน
ไหนอันนี้อ่อน
เนี่ยอ่อน
นี่นะครับ อันอ่อนๆที่เราจะเอาไปแกงกัน มันจะอ่อนอย่างนี้นะครับ หยิกเข้าไปนี่ก็คือ มันจะเป็นเยะหยิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้ามันแก่มันจะหยิกบ่เข้านะครับ อ่อนรอบตอบแตบ ไปครับเดี๋ยวเราไปแกงกัน ก่อนที่เราจะไปแกงกันนะครับ เราจะต้องเอาหยวกมาหัก เป็นตีนเป็นตีนมอกพอดีกำนะครับ แล้วเราจะมาซอยมาผ่า นี่นะครับ เราหักเสร็จเราก็จะมาผ่าอีกนะครับ ผ่าออกมาเป็นตินเป็นตินมอกไว้ให้พอดีกำ เนี่ยผ่าออกมาอีกนะครับ ใจกลางมันก็จะเป็นนี่อันอ่อนๆนะครับ ไก่นี่เราจะโกกก่อนนะครับ เราจะเอาไปใส่แกงหยวกใส่วุ้นเส้น โกกเป็นตินมอกพอดีกำพอดีกำนะครับ วุ้นเส้นนี่นะครับ ถ้าเราจะเอาไปแกงนะครับ เราจะต้องเอามาแช่น้ำก่อนนะครับเพื่อมันอ่อนตัวสักหน่อย แล้วก็เอามือยับตัดเอานะครับ พอเราแกงแล้วนะครับ เราก็จะเอาต้นหอมผักป้อมนี่นะครับ ซอยโรยหน้าแกงแหมกำนะครับ นะครับ เรามาเริ่มแกงกันเลยนะครับ แม่ก็จะเอาหอมขาวเข้าไปเจียวพริกแกงนะครับ
เข้าไป
มันก็จะมีหอมขาว หอมแดง จะไคร้เนาะแม่เนาะ กะปิ
ขมิ้น
ขมิ้นนะครับ พริกแกงก็จะเป็นพริกแกงเมืองๆแม่ก็ปั้นไว้เรียบร้อยนะครับ วันนี้แม่บ้านก็เงียบกับข้าวหลายอย่างนะครับพริกแกงตำมือมาได้ปวดแขนว่ะ ก็เลยจำเป็นต้องได้เอาเครื่องปั่นเอาเนี่ยเอานะครับ <laughs> เขาจะคั่วพริกขึ้นจนหอมๆนะครับ เขาถึงจะเอาไก่ใส่ เขาก็อย่างเงี้ย แกงหยวกใส่จีนไก่นะครับ นะเอามาดูกัน วันนี้กินฝีมือแม่นะครับ ตามมาแม่ลำแน่นอนเนาะ
ลอยเลือกกันขั้นเทพ
คั่วพริกอย่างหอมแล้วนะครับ เราจะเอาไก่เข้าใส่ลงไปนะครับคั่วจนมันสุกนะครับ เราถึงจะเอาน้ำใส่แล้วก็ปีไอ้ปีใจปีหยวกกล้วยนะครับ ใส่ ไก่สุกแล้วนะครับเราก็จะเอาน้ำเนาะใส่เข้าไป โกนนะครับโกนโกนโกนให้มันเข้ากัน แล้วก็รอจนมันเดือดนะครับเราถึงจะเอาหยวกกล้วยเข้าใส่ วุ้นเส้นใกล้แล้วนะครับเราจะมาตัดเป็นก้อมเป็นแก้ม <laughs> เอามันหมอกไปให้พอดีปอนะครับบดีเอาแงวล้ำ ถ้าเราแกงวุ้นเส้นใส่หยวกกล้วยนี่นะครับเราจะต้องมีใบบักคูดตัวนะครับ เราจะเอาใบบักคูดไปใส่ตัวให้มันกลิ่นมันหอมๆนะครับ เราก็จะเอามาล้างน้ำนะครับล้างน้ำก่อนที่เราจะเอาไปใส่แกงตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเดี๋ยวแม่จะเอาหยวกกล้วยเข้าใส่ เอาหยวกกล้วยเข้าใส่เลยนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็โกนนะครับโกนให้มันเข้ากับน้ำแกง เมนูเนี่ยอย่างคือนะครับ เหมาะ พอเราโกนเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะรอให้หยวกกล้วยมันเปื่อยสักหน่อยนะครับเราถึงจะปรุงรส รอน้ำเดือดก่อนนะครับปิดฝาไว้ก่อนก็ได้ครับ อ่าแม่ก็จะปิดฝาไว้นะครับ จะให้น้ำมันเดือดไวๆก่อนที่เราจะปรุงรสกันนะครับเราจะมาจิ้มก่อนว่ารสชาติมันออกมาเป็นอย่างไรนะครับ แม่ก็จะจิ้มก่อน แล้วเราจะได้รู้นะครับว่าเราจะใส่อย่างลงไปพ่องให้มันพอดีนะครับ
รสดี
ใส่รสดีลงไปก่อนนะครับตามด้วยผงข้าวแห้งกาถ้วยแดงนะครับใส่นักลำนักใส่น้อยลำน้อยนะครับ <laughs> ใครมามักนักก็ใส่น้อยๆนะครับแล้วก็โกนโกนโกนให้มันเข้ากัน นะครับแล้วก็รอ รอนะครับรอให้จน หยวกกล้วยมันสุกนะครับสุกแล้วนะครับเราก็จะเอาใบบักคูด นะครับมาใส่ ใครมีเวลาก็ฉีกเอาก็ได้นะครับบ่มีเวลาก็เอาไม้ยับเขาตัด ง่ายดีไวดีนะครับ หน้าตาคือน่ากินขนาดเลยครับตอนนี้หอมหอมหอมแต๊ะ เราจะใส่ลงไปสักกำนะครับรอให้กลิ่นใบบักคูดมันออกเราถึงจะเอาวุ้นเส้นนะครับใส่ลงไป สุกแล้วนะครับเราก็จะเอาวุ้นเส้นเข้าใส่นะครับ แล้วก็รอให้จนวุ้นเส้นมันเปื่อยหรือว่าสุกนะครับตะอีกะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปหมดแล้วก็โกนเลยนะครับโกนโกนโกนให้มันเข้ากัน หอมขนาด ดูครับหน้าตาน่ากินขนาดเลยนะครับ แกงหยวกกล้วยใส่ไก่ใส่วุ้นเส้นนะครับ แกงสุกเรียบร้อยนะครับเราก็จะเอาต้นหอมผักป้อม โรยหน้าแหมกำนะครับขั้นตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตักใส่ถ้วยกินกับข้าวนึ่งข้าวหุงฮ้อนๆนี่นะ ย่างคือนะครับคือแม่ คือ
คือขนาด
อืม